เมื่อมีนักข่าว BBC คนหนึ่งครับ เดินย่ำโตเตโตเตในเมืองลิเวอร์พูลสัมภาษณ์ผู้คนสัมภาษณ์แฟนบอลไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้คอนเทนต์ดีๆ ความคิดเห็นดีๆ ไปลงในสถานีของเขาก่อนที่เขาจะมองไปเห็นชายสูงอายุคนหนึ่งครับ เขาดูสุภาพเรียบง่ายตามแบบชายใกล้ถึงฝั่งฝันของชีวิตก่อนที่เขาจะทักทายอย่างสุภาพสจวตถามคุณตาว่าตาตาจำเกมนี้ได้ไหมเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ในศึก FA คัพรอบ 5 ที่ลิเวอร์พูลไปเยือนกูดิสันพาร์คในปี 1967ตาจำได้หรือเปล่า ที่เขาฉายบนจอยักษ์ในสนามแอนฟิลด์ด้วยนะ ตาจำได้ไหมอะเกมนั้น คุณตาตอบสวนในทันทีครับแบบที่สจวตฟินเดอร์แทบคาดไม่ถึงจำได้สิพ่อหนุ่มเกมนั้นฉันลงสนามด้วยนะฟลินเดอร์ตาเบิกโพลงเลยครับเขาอุทานขึ้นมาจริงเหรอตาตาเล่นด้วยเหรอในเกมนั้น คุณตาตอบอย่างสุภาพครับว่าใช่แล้ว ฉันเป็นผู้รักษาประตูในทีมลิเวอร์พูลเองละพ่อหนุ่มแล้วมันจบลงด้วยชัยชนะของพวกเราอลันบอลยิงประตูให้ลิเวอร์พูลชนะจริงไหมเนี่ยตาฟลินเดอร์ถามอีกครั้งครับเอาจริงสิพ่อหนุ่มคุณตาตอบกลับอย่างสุภาพอีกครั้งผมไม่อยากเชื่อเลยตา นี่เป็นวันที่ดีจริงๆสำหรับผมที่ผมได้เจอคุณตา ฟินเดอร์ถามย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าเอาแล้วตาชื่ออะไรบอกผมหน่อยสิอ๋อฉันชื่อทอมมี่ลอเรนซ์เป็นอดีตผู้รักษาประตูของสโมสรลิเวอร์พูลเองแหละเพื่อนๆครับทอมมี่ลอเรนซ์คือหนึ่งในผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลเราที่เป็นตำนานคนหนึ่งเลยครับเขานับว่าเป็นตำนานผู้รักษาประตูเลยเขาอยู่ในทีมของบิลแชงคลีย์ครับลงเล่นไปกว่า390 เกมเขาคือยอดสวิปเปอร์ในยุค 1960 เลยครับเพื่อนๆได้แชมป์ลีก2สมัยแชมป์เอฟเอคัพ1สมัยถือครองตำแหน่งผู้รักษาประตูที่เสียประตูน้อยที่สุดในหนึ่งฤดูกาลที่24 ประตูด้วยความที่เขาเป็นผู้รักษาประตูด้วยแหละครับอาจจะทำให้ชื่อเสียงของทอมมี่ลอเรนซ์ไม่ได้โด่งดังเข้าตำแหน่งอื่นๆในยุคนั้นแต่เขานี่แหละครับจัดเป็นยอดผู้รักษาประตูแถวหน้าของวงการฟุตบอลอังกฤษทีเดียวแม้ว่าในปัจจุบันแกจะเสียชีวิตไปแล้วครับเพื่อนๆในวัย 77 ปีเมื่อปี 2018 ไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับว่าคลิปไวรัลของแกจะกลับมาโด่งดังอีกครั้งหลังผ่านมาถึง 6 ปีแล้วมันเหมือนเป็นมนต์เสน่ห์ของเมืองลิเวอร์พูลครับของสโมสรที่เก่าแก่อยู่คู่กับเมืองที่มากไปด้วยประวัติศาสตร์วันหนึ่งถ้าเรามีโอกาสได้ไปเดินเตร็ดเตร่แถวเมืองลิเวอร์พูลครับแถวแถวสนามแอนฟิลด์เราอาจจะได้เจอตำนานนักเตะลิเวอร์พูลสักคน2คนก็ได้ครับเพื่อนๆและนี่คือลิเวอร์พูลไทยแลนด์แฟนคลับถ้าคุณรักหงแดงถ้าคุณรักทีมนี้จำให้ดีๆครับเราคือเพื่อนกัน
สมัครสมาชิกใหม่ ฝาก 50 รับโบนัส 50 สนใจ @TG69